อ่ะทำท่าจะโอ้เอาเอาเอา
ไม่ร้องเลยเนาะ
โอ้ย
เมื่อกี้ตอนตอนพี่ตอนพี่มาถึงอ่ะแทบจะกระโดดมาหาเลย
ฉันดีเด็ก ทิ้งทุกคนงงมาก
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
เก่งเลย
ไม่ป่ะ
คือไม่สนใจเด็กน้อยเห็นมาม่าเขาร้องเลยนะแต่มีเธอไม่สนเลย
แต่เมื่อกี้เห็นแบบ
เอาพูดใหญ่เลย
ก็แต่เห็นน้องนิวแบบ
เขาดีใจ
โอ้ดีใจเลย
กรี๊ดอ่ะเอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
กำลังคิดอยู่ ขาเป็นผื่นนะอยากเล่น
ประมาณนะฮะแต่แต่ตอนมาแล้ว
มีเธออยู่เป็น เต้นท่าเดียวกับลุงพีทเลย อ่ะพี่พีทเต้นท่าไงนะ อ่ะเริ่ม
ใช่เหรอ
อ่ะ
มีเธอ
มีเธอดูลุงพีทเต้น
มอง
อะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้โห
หนู
มันร้ายนะคะสิ
คู่แข่งแล้ว
หมอมองยังหมอมอง
โอ้ย
จุ๊บยังคะจุ๊บยังจุ๊บยังจุ๊บ
เป็นเด็กคนเดียวบนโลกใบนี้ที่รักพี่พีทแหละ
ไม่จริงเด็กทุกคนรักพีชยกเว้นลูกของหนุ่ยกับหลานเขาเอง
หลานพี่พีทเห็นพี่พีทปุ๊บร้องไห้
ไม่หลานคนที่สองยิ้มแล้ว อะไรคะ
อยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ
พูดกับทุกคนหน่อยเร็ว
เป็นไรปะ
อ่าใช่ค่ะ
เห็นปะ
ทุกคนคุยกับมีเธอหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหลใครโทรมามีเธอ
ใครโทรมาคะ ใครโทรมาคะ
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นละเมิดก็รู้ไว้เลยนะคะเป็นเพราะบุ๋มเองค่ะ ชัด
พูดฉ่ำเลย
ชัดเป๊ะ
เอาอะไรไป
อ่าจะไปหาบุ๋มจะไปหาบุ๋ม
อ่ะอ่ะ
เธออยู่ไหนนะ
อ่ะต่อปั่นปั่น
มาปั่นปั่นปั่น ทุกคนครับมาเรามาเครื่องปั่นอีกหน่อยหนึ่งจะบอกว่าราคาดีมากนะสองร้อย ยี่สิบสี่บาทเท่านั้น เป็ดรอบต่อไปหัวใจหกแสนนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้น
ตรงนี้แอร์มันเย็นนะ อยู่ตรงนี้ไหม
นี่
อีกเครื่องหนึ่งก็ได้ข้างในมีอีกเครื่องหนึ่ง
แมวร้องอยู่หลังบ้าน
นี่ดูนะ
แต่ว่าร้อง
เอาเราไปเอาอะไรมาด้วยเนี่ย
ใช่
มันเป็นแม่แมวหรือเปล่า
ระวัง
นี่น่าจะเป็นแม่ มันชอบไม่มองอย่างเงี้ย
นี่ใช้งานง่ายมากแค่กด แค่นี้เลย
ล้างยัง
อุ้ยเก่งมาก
ล้างก่อน
แล้วคือเป็นใบมีดสองใบนะครับ
ต้องล้างก่อน
สองร้อยยี่สิบสี่บาทเท่านั้น ใช้งานง่ายแค่กดเองกด อย่างนี้ราคาดีมากแล้วคือ
พี่ปูสายเข้าพี่ปู
ไม่ ไม่ต้องกลัวบาดมือเลยนะเพราะตอนเรายกออกมาปุ๊บอะมันจะหลุดจากใบมีดเลย แล้วเวลาเราเปิด ใบมีดจะติดอยู่ที่ขาข้างในแล้วเราค่อยดึงใบมีดออก ไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับเราค่อยตัก นี่มันมีระบบ safety ของมัน
อ่ะไหนลองปั่น
ราคาแค่
จะล้างก่อนไหม
สองร้อยยี่สิบสี่บาทเราจะปั่นอะไรครับ
ปั่นผลไม้เลยค่ะ
อ๋อได้ได้เนี่ยฝามันด้วย เดี๋ยวจะปั่นผลไม้ให้ดูนะครับ
แล้วใครกินอ่ะ
พี่จุ๋มกิน
มีเธอ
ทุกคน จะบอกว่า ตอนนี้เรากำลังรอ
กินแอปเปิ้ลไหมล่ะ
การล้างเครื่องปั่นอยากจะให้
ฮะ เขากินแอปเปิ้ลได้ไหม
ดูอันนี้อีกทีหนึ่งอาจจะต้องเวียนให้ดู
เขากินแอปเปิ้ลได้ไหมคะ
หลายรอบ
เอาไหม
แล้วล่ะแต่ว่า อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าวันนี้
เดี๋ยวติดคอ
เรามีกระดาษแพ็คแบบนี้เนาะ
ใหญ่ค่ะ
เฮ้ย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  เออแค่นี้พอเอาดมดมเอาไม่ต้อง
ปักปักตะกร้าให้หน่อยราคาแค่ร้อยแปดบาทจะได้ไปทั้งหมด
เฮ้ย
ยี่สิบห่ออันนี้ขายดีมากวันนี้เยอะมากหนึ่งห่อคือร้อยแผ่นนะเฉลี่ยตกห่อละห้าบาทนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาอันนี้กดได้นะอันนี้คุ้มมากจริง
พี่ปู
ได้เยอะมาก
อันนี้เขาทำราคาพิเศษให้
เขากัดไปเหรอ
ยังราคาเดิมอยู่ไหมคะ
วันนี้
ซึ่งเราขายออกเป็นพันบ้านแล้วนะคะถูกพี่พีท
ยัง เราขายทิชชู่อย่างเดียวได้เป็นแสนอ่ะวันนี้ จริงๆเพราะว่ามันถูกมาก อ้าวเขากลับมาแล้ว
ไม่ระวังมือครับ
เราจะได้อย่างเงี้ยทั้งหมดยี่สิบห่อนะยี่สิบห่อ
จะกล้วย
เนี่ยครบแล้วยี่สิบห่อ
ไปก็ถือ
อ๋ออ๋อเห็นของเล่น
ราคาร้อยแปดบาท เฉลี่ยห่อละห้าบาทใครรอทิชชู่อยู่กดได้เลยนะ
ของเล่นที่นี่เยอะมาก
ทิชชู่เนี้ย
อืม
ห้าบาทปกติแล้วทิชชู่ห่อแบบเข้าห้องน้ำหนึ่งรอบแล้วทิ้งเนาะ
ร้อยแผ่นนะคะ
จริงๆเขาบอกว่าพี่พีทมาไกลมาก
ใช่ดิสายสามก็สุขาสามมันไกลอยู่ละ
<laughs> มาทุกคนหกแสนใจนะเป็ดจะมานะ
เอา ไปอ้าปากหมดยัง แม่เขาอมอม เอาดิอ้าปาก
เราจะได้ปั่นแล้วล่ะ
อ่ะลองมาปั่นแอปเปิ้ล
มา
นี่นี่ต้องปั่นแอปเปิ้ล
หมดยังอ่ะ หมดยังอ่ะ หมด
ไม่ประกอบดีมันไม่ต้องมันไม่ต้องประกอบอะไรเลยครับมันทำแค่นี้เลยแล้วมันปั่นละเอียดด้วย
ให้เราแค่สองร้อยยี่สิบ
พูดอะไรนะ
สองร้อยยี่สิบสี่บาท
แล้วเราเอาไปปั่นสมูทตี้อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ปั่นพริกได้ปั่นพืชได้ทุกชนิด
ให้ก็ถือ
นี่เขาเขียนอยู่เลยมันเป็นเครื่องปั่นมันเป็นเครื่องปั่นเลยแต่แค่อันเนี้ยมันปั่นอาหารเด็กได้ด้วยแค่นั้นเอง
หนักมาก
พี่พีเขาปั่นของให้ลูกกิน
สองร้อยยี่สิบสี่บาทเท่านั้น
เป็นยังไงคุณบิว
ทำแค่นี้
มันออกมาละ
แล้วแล้วข้อดีคือมันแยกจากตัวใบมีดเนาะไม่ต้องกลัวเวลายกขึ้นมาแล้วใบมีดมันติดมาด้วยเลยมันแยกชิ้นกัน
แซมบ้า เป็นแสนเหมือนกันอันนั้นอะแสนนิดๆสามสิบเอ็ดคู่
เราทำแค่นี้ครับวางลงไป
มันอันเล็กมากเลย
แล้วมันอันแค่นี้ราคาสองร้อยยี่สิบสี่บาทของดูดูเลิฟเลยนะ
อืม
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
หนึ่ง
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
สองสาม
ต้องรอเลยนะ
เห็นไหม
ไปหมดแล้ว
แต่ว่าของเด็กอาจจะใส่น้ำนมแม่เข้าไปได้อย่างเมื่อก่อนนะคะพี่พีชน้ำนมตัวเองค่ะใส่
โต้กับหญิงไปไหนล่ะ หิวอ่ะ
แล้วไม่ปั่นเหรอคะ
คือคือเหมือนแบบเราไม่ใส่น้ำเปล่าเพราะมันไม่มีสารอาหารแต่เราใช้น้ำนมแม่
ก็สั่งมาทั้งหมดนะเดี๋ยวค่อยดูคิดอีกที
อ๋อ
เด็กได้กินน้ำนมแม่
ได้สาร
ไม่รู้
ด้วยนะ
อาหาร
มีดังซื้อสั่งให้ดังกว่าแดง
ก็ปั่นเนื้อได้ปั่นผลไม้ได้ปั่นพริกได้ปั่นพืชได้เนาะก็
จริงๆก็มีอีกนะที่นั่นอ่ะ สีน้ำตาลไม่มี
สองร้อยยี่สิบสี่บาท
ไม่มีแม้กระทั่งตัวโชว์
ใครเล็งอยู่ข้อดีของมันก็คือแบบที่บอกใบมีดมันแยกกับตัวนี้ครับมันแยกกันเลยแล้วก็ง่ายมากใส่เข้าไปปุ๊บแค่นี้เองมันไม่มีล็อกอะไรเลยแล้วแล้วมันก็ปั่นได้
บินไปซื้อสิ ไปด้วย ปีใหม่พี่ไปอยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวนะ
กินเนี่ยนะ
พี่พี กลับแม่พี่พี
มันปั่นน้ำแข็งไม่ได้นะครับ
นี่นม
อย่าเอามันไปปั่นน้ำแข็งแบบน้ำปั่นนะ
เนี่ยข้างคุณพีชเอามา
ได้ปะ
อ่าเอานมพี่ต้องใส่นมเข้าไป
ใช้ด้วยค่ะได้ได้ได้
แล้ว แล้วใครจะกินนะเอ่ย
ถ้าพี่กลับ
อันนี้ได้
ได้หรือเปล่า
ไม่พี่พูดถึงบอกว่าปกติอ่ะถ้าเป็นเด็กเล็กอ่ะก็คือใส่
ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ เออลืมไปหมดแล้วเนี่ยเช็คก่อน
ทุกคนทุกคนถ้าบุ๋มติดไมค์แล้วแบบมีเล่าเรื่องความลับอะไรมาเล่าให้ฟังด้วยนะ
พี่พีชก็เหรอ ถูกใช้งานแล้วล่ะสมหน้า
รีบเตือนด้วยเพื่อนรีบเตือนกันด้วยนะ
มีคนบอกว่าเนี่ยเอาไปทำนมกล้วยได้
ปั่นปั่นปั่นน้ำตาลปั่นอะไรก็ได้แต่ว่ามันปั่นของคือมันเป็นเครื่องปั่นแบบเครื่องปั่นพริกอะเหมือนเหมือน
มันหายไปไหนแล้ววะ